นี่คือเรื่องสรุปคดีของคุณรินะอาราโนนะครับอดีตนักแสดงชาวญี่ปุ่นที่ความฝันในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเธอกลับต้องจบลงด้วยโศกนาฏกรรม เรื่องนี้มันสะท้อนด้านมืดที่น่าเศร้ามากเลยนะคือเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะทิ้งอดีตแล้วแต่กลับต้องมาเจอจุดจบด้วยน้ำมือของชายที่เข้ามาในฐานะแฟนคลับประเด็นแรกเลยนะครับก็คือช่วงเวลาที่เปราะบางของเธอพอดีคุณรินะเนี่ยอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีเองตัดสินใจออกจากวงการแล้วนะอยากจะกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดากับครอบครัวแต่ว่าเธอก็ยังรับงานถ่ายแบบอิสระผ่านโซเชียลมีเดียอยู่ซึ่งตรงนี้แหละครับที่กลายเป็นช่องทางให้คนร้ายเข้ามาได้แล้วเรื่องมันก็มาเกิดครับในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง คุณรินะหายตัวไปเลยหลังจากบอกที่บ้านว่าจะไปถ่ายงานทีนี้ตำรวจก็ตามรอยจนเจอว่าเธอขึ้นรถไปกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อฮิโรยุกิซันเปเป็นพนักงานออฟฟิศอายุ สามสิบสาม ปีเขาบอกว่าไปส่งเธอที่ร้านสะดวกซื้อแล้วนะแต่หลักฐานเด็ดเลยก็คือกล้องหน้ารถของเขาเองที่มันฟ้องชัดเลยว่าเขาไม่ได้ไปส่งเธอแต่ขับรถเข้าไปในป่าลึกแทนและสุดท้ายครับหลักฐานชิ้นนั้นแหละที่นำไปสู่การค้นพบที่น่าสลดใจที่สุดตำรวจตามรอยจากคลิปไปจนเจอร่างของคุณรินะถูกมัดติดอยู่กับต้นไม้ในสภาพเปลือยเปล่าผลชันสูตรบอกว่าเธอเสียชีวิตจากการถูกรัดคอตั้งแต่วันแรกที่หายไปเลยถึงแม้ว่าฮิโรยุกิจะถูกจับนะแถมยังมีประวัติใช้ความรุนแรงมาก่อนด้วยแต่จนถึงทุกวันนี้คดีนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในชั้นศาลเลยครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ความหวังในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ต้องจบลงด้วยความรุนแรงโดยที่ครอบครัวของเธอก็ยังคงรอคอยความยุติธรรมอยู่จนถึงทุกวันนี้